สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์อีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2566 วันนี้ส่ง 2 เคสครับ ประจำ1เคสและ job 1เคสครับเคสประจำอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี เคส job อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวเองนะครับ เชิญครับผม
ค่ะ พี่อังอังคณานะคะ วันนี้ไปรับเคสที่ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ เงินเดือน 18,900ค่าอาหาร 150 เพื่อนๆท่านไหนสนใจมาสมัคร งานที่ศูนย์เมตตาได้นะคะ อาหารที่พักฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ วันนี้ไปรับจ็อบค่ะ วันละ800ทานกับนายจ้าง ระหว่างรองานมีที่พักอาหารให้ฟรีนะคะหักครั้งเดียวจบค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ที่ศูนย์เมตตาค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ ยินดีที่ได้ร่วมงาน ครับผมศูนย์เมตตานะครับ รับจัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วยดูแลผู้สูงอายุตามบ้านและโรงพยาบาล ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าอยากจะสัมภาษณ์พนักงาน ผ่านทางวิดีโอคอลก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์เมตตา หากยินดีให้บริการครับ วันนี้เราขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มาแล้วทั้งชีวิตไม่กลัวจะพังพลาดจะเติบโตมากับสิ่งที่รัก และไม่เคยถอดใจให้กับใครที่ทักเคยบอกว่าเพ้อฝันมันอันตราย คนที่ไม่มีฝันนั่นแหละที่อันตรายและนี่คือหนึ่งชีวิต